สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่ แปดสิบ อ่านตามปู่นะครับ บทที่ แปดสิบ อีกครั้งครับ บทที่ แปดสิบ แปดสิบ มีเลขแปดกับเลขศูนย์ครับ พยัญชนะตัวแรกในบทนี้ อ่านว่าขอไข่ อ่านตามครับ ขอไข่ อีกครั้งครับ ขอไข่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าชอชิง อ่านตามครับ ชอชิง อีกครั้งครับ ชอชิง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าถอถุง อ่านตามครับ ถอถุง อีกครั้งครับ ถอถุง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าผอผึ้ง อ่านตามครับ ผอผึ้ง อีกครั้งครับ ผอผึ้ง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฝอฝา อ่านตามครับ ฝอฝา อีกครั้งครับ ฝอฝา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอศาลา อ่านตามครับ สอศาลา อีกครั้งครับ สอศาลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอฤาษี อ่านตามครับ สอฤาษี อีกครั้งครับ สอฤาษี พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอเสือ อ่านตามครับ สอเสือ อีกครั้งครับ สอเสือ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าหอหีบ อ่านตามครับ หอหีบ อีกครั้งครับ หอหีบ สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระไอไม้มลาย อ่านตามครับ สระไอไม้มลาย อีกครั้งครับ สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายนี้อยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะครับ ขอไข่สระไอ อ่านว่าขอไอไข อ่านตามครับ ขอไอไข อีกครั้งครับ ขอไอไข ชอชิงสระไอ อ่านว่าชอไอไฉ อ่านตามครับ ชอไอไฉ อีกครั้งครับ ชอไอไฉ ถอถุงสระไอ อ่านว่าถอไอไถ อ่านตามครับ ถอไอไถ อีกครั้งครับ ถอไอไถ ผอผึ้งสระไอ อ่านว่าผอไอไผ อ่านตามครับ ผอไอไผ อีกครั้งครับ ผอไอไผ ฝอฝาสระไอ อ่านว่าฝอไอไฝ อ่านตามครับ ฝอไอไฝ อีกครั้งครับ ฝอไอไฝ สอศาลาสระไอ อ่านว่าสอไอใส อ่านตามครับ สอไอใส อีกครั้งครับ สอไอใส สอเสือสระไอ อ่านว่าสอไอใส อ่านตามครับ สอไอใส อีกครั้งครับ สอไอใส หอหีบสระไอ อ่านว่าหอไอไห อ่านตามครับ หอไอไห อีกครั้งครับ หอไอไห อ่านทบทวนกันครับ สออุสุ ทออีที สุธี ทออำทำ นออานา ทำนา พออาพา วออัววัว ปอไอไป ถอไอไถ นออานา พาวัวไปไถนา จอเออเจอ หอไอไห ต่อไปบรรทัดที่สองครับ เลขสาม บอไอใบ สามใบ สออุสุ ทออีที สุธี ดออีดี จอไอใจ ดีใจ พออพอ ดออีดี พอดี มออีมี พออาพา ยออุยุ มออามา มีพายุมา บรรทัดที่สามครับ สออุสุ ทออีที สุธี ตออัวตัว ชอแอะแฉะ ตัวแฉะ ลอเออเลอะ ทอเออเทอะ เลอะเทอะ ลอแอะและ อไอไอ และไอ บรรทัดที่สี่ครับ บออีบิ ดออาดา บิดา พออาภา สออุสุ ทออีที พาสุธี ปอไอไป หออาหา ยออายา ไปหายา อ่านบรรทัดที่หนึ่งใหม่นะครับ สุธีทำนา พาวัวไปไถนา เจอไหสามใบ สุธีดีใจ พอดีมีพายุมา สุธีตัวแฉะ เลอะเทอะ และไอ บิดา พาสุธีไปหายา จบบทที่แปดสิบครับ